เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม คำขวัญที่สืบมานานกว่า 60 ปีของรั้วชมพูเขียว โรงเรียนบ้านวังน้ำขาว เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 121 หมู่ 2 ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย บนเนื้อที่ 13 ไร่ 40 ตารางวา ภายใต้อัตลักษณ์ที่ว่า แสงสว่างเสมอปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านวังน้ำขาว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีการกระจายอำนาจงานบริหารจัดการตามระดับการศึกษา 4 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับช่วงชั้นที่ 1 ระดับช่วงชั้นที่ 2 และระดับช่วงชั้นที่ 3 โรงเรียนบ้านวังน้ำขาว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 18 คน ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการศึกษา นายศิวากรแก้วมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังน้ำขาว